อ้าวบ่มีเวียกกันไล่ไปซะแล้วปาด เตรียมตัวไปเบิ่งหมอลำพี่น้องเตรียมตัวไปเบิ่งหมอลำอืม มาแต่บ้านไหนครับนี่นะ
มาตะบานคอนแดงครับ
มาหยังมาหยังนี่นะนะ
โอ้ยมาเตรียมเพลงมึงบอลลัมแล้วครับ
มาเบิ่งหมอ มาเบิ่งหมอลำบ้านสจครับผมโอ้มีแต่คนมักหมอลำเนาะครับเนาะมีแต่คนมาฟังลำครับมีแต่คนมาฟังลำครับมีแต่คนฟังลำครับผมทีมงานโอ้
หัวฉันโพสแล้ว
เพิ่นเตรียมตัวมาฟังลำครับรอฟังลำ อืมผู้บ่าวเตรียมตัวไปฟังลำครับผู้บ่าวเตรียมตัวไปฟังลำไปเบิ่งตัวฮีก่อนไปเบิ่งตัวฮีก่อนอืม
พี่อึ้งขาซื้อให้แน่ค่ะ
มาขายลอตเตอรี่ติค่ะอื
ล
ม
ลอตเตอรี่ค่ะ
ขาย โอ้ลอตเตอรี่มาขายอยู่งานหมอลำพี่น้องเอาละตีแม่เพิกเอาละบ่ได้ตัวยังละตัวดีนะ
เด็ก
เอาเราทำท่าตัวดีเราซีมาใส่ค้อยคือจะค่อยเป็นตัวดีเต้ก็ตีก็ไม่มันซีมาใส่ค้อยว่ามึงละตัวดีก็ว่า เตรียมตัวไปเบิ่งหมอลำติครับนี่นะอืมเตรียมตัวไปดูระเบียบวาทศิลป์ครับผมอืมเตรียมตัวไปเบิ่งระเบียบค่ะเตรียมตัวไปเบิ่งระเบียบค่ะ
โอ้ยถามหาอยู่เด้อ
ตามหากันอยู่ติครับแม่
จ้า
คิดฮอดกันอยู่ติครับผม
ถามเพิ่นได้อยู่
เออฮะเนอะสงสัยจำกันบ่ได้ ไอ้แม่จะปูสาดแล้วบ่คุณแม่เจ้าภาพปูสาดแล้วเหรอ
ปูไว้แต่สามโมงเช้าลูก
อื
ไม่มีใครปูเลย
มเจ้าปูทึกทึกบ่เราเป็นปูหางล่างหานพุ่นตี
ยักษ์เลยเข้าไปไว้ล่างล่างเวทีแล้วเฮ้ยน้อยเดียวผมบ่ได้เบิ่งเพื่อมัวมันบ่ได้ไปเบิ่ง
ฟ้าออกไปเด้อฟ้าออกไปเด้อเตรียมตัวไปดูหมอลำครับเตรียมตัวไปดูหมอลำครับผมอืมทีมงานเตรียมตัวไปมุ่นก็ลำโอ้คือใส่สุดสีดำคือกันใช่ปะผู้ฝ่าฟังลำเสื้อดำน่ะรอดีเต้นอยู่หน้าเวทีเสื้อดีเสื้อสีดำ ไอ้ปูซาดแล้วติครับเจ๊
ปูแล้วค่ะ หน้าเวทีนุ่น
ว่ามันเขา ไม่ใช่เขาฮื้อหนีแล้วตี
ไม่
เออ
จะฮื้อได้ไงไปเขียนไว้อยู่
อืมคัก
ศาสจวุฒิ
ศาสตร์สจวุฒิคือบอกว่าคือบอกว่าศาสตร์เมียสจวุฒิ
ห้ามย้ายบอกแล้ว เมื่อตอนกลางวันไปดูศาสตร์อยู่ใต้ท้องรถหมอลำ
เออ
นึกว่าจะได้ไปนอนดูใต้ท้องรถแล้ว
ดีอยู่ใต้ท้องรถบ่อยู่ใต้หานหมอลำพุ่นน่ะเนาะ ไปนั่งซองเบิ่งฮ้อหมอลำ ปูซาดว่าเจ้าของปูได้ดีไปอยู่ใต้เวทีหมอลำ อันนี้ทีมงานร้านดีเจอโกกรุ๊ปทีมงานสจวุฒิสุดแสดงเตรียมตัวไปดูหมอลำครับผมคุณนะเตรียมตัวไปเต้นอาหารคุณนะซองโตะเพิ่นมาเลี้ยงกันก่อนไปเต้นอาหารเอาห่อเขาไปกินน้ำติ
บอค่ะเห็ดให้กิน
เออเฮ็ดให้กินก่อนไปเบิ่งหมอลำติจ้า
แมนค่ะ
อื กินเรียบร้อยแล้วจ้า <laughs>
ต้มเนื้อ
เตรียมตัวไปดูหมอลำแล้วจ้าป้าพี่น้องไปไปหมอลำไปเด้อไปเดินอาหารหมอลำเดี๋ยวบัดนี้เด้อ